ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ของปลากระพงเจี๋ยนเต้าเจี้ยวนะคะ เมนูนี้ต้องลองเลยนะคะ ใครที่ชอบเมนูปลานะคะ ก็จะมีนี่นะคะ ปลากระพงป้าหั่นบ้างเรียบร้อยแล้ว ส่วนแฟนทางบ้านจะใช้เป็นปลานิลปลาทับทิมปลาอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีนะคะ จัดไปเลยนะคะ น้ำมันพืชนะคะ เห็ดตามชอบเลยจะใช้เป็นเห็ดฟาง เห็ดหอมแห้ง หรือว่าเห็ดนางฟ้านางลมเอาหมดได้เลยนะ เอาที่ชอบนะคะ เอาหรือว่าเอาที่มีนะคะต้นหอมขึ้นช่ายนะคะ พอดีวันนี้ป้าไม่มีขึ้นช่ายก็เลยเอาแต่ต้นหอมอย่างเดียวนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ หั่นตามชอบนะคะ แล้วก็พอดีวันนี้ป้ามีแคแครอทนิดนึงนะคะ ก็เลยจะเอามาใส่ด้วย ส่วนแฟนทางบ้านไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องมีนะคะ คือขิงนะคะ ขิงซอยต้องมีนะคะ เต้าเจี้ยวต้องมีนะคะ กระเทียมสับต้องมีนะคะ เอ่อ ซอสหอยต้องมี ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น น้ำตาล พวกนี้เครื่องปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนี้นะคะ ป้าเพรชชี่ก็มาตั้ง กระทะนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วรอจนกว่าน้ำมันของเราจะร้อนนะคะ ค่ะ หลังจากที่กระทะของเราหรือว่าน้ำมันเราร้อนแล้วนะคะ ก็เอาปลาลงมาทอดเลยนะคะ ทอดให้เหลืองสุกทั้งสองด้านเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ป้าเพรชชี่ก็จะมาทำนะคะ เต้าเจี้ยวเจียนของเรานะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ นี่คือสูตรเต้าเจี้ยวเจียนนะคะ ปลาเราทอดเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่กระเทียมสับของเราลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย ขิงของเรานะคะ ตามด้วยแครอทนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ แครอท พอผัดขิงกับกระเทียมของเราหอมแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ให้เราใส่เห็ดของเราลงมาเลยเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครจะใช้แป้งมันก็ได้นะคะ ในกรณีที่เราอยากให้น้ำราดของเราเหนียวๆข้นๆนะคะ ก็ใช้แป้งมันก็ได้นะคะ แต่ว่าในกรณีของป้าป้าไม่ใช้นะคะ เพราะว่าลุงคริสเขาก็ไม่ชอบซอสเหนียวๆหนืดๆนะคะ ก็เลยไม่ใส่นะคะ ใครชอบก็ใส่นะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ นี่ค่ะ เพื่อให้เห็ดให้แครอทของเราสุกนะคะ ค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราใส่พริกชี้ฟ้าลงไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการปรุงรสนะคะ ก็ด้วยการนี้นะคะ ใส่เต้าเจี้ยว ลงไปเจียนเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนะคะ คือปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ชอบรสแบบออกไหนก็จัดไปเลยนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยนี่ก็จะทำให้ เผ็ดจัดจ้านนิดนึงสำหรับคนไม่กินเผ็ดนะคะสำหรับคนกินเผ็ดก็คงจะไม่รู้สึกอะไรนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ส่วนซีอิ๊วขาวนี่ดูก่อนนะคะ ว่าเห็นไหมคะเราไม่ต้องใส่แป้งเลยนะคะ แค่นี้ก็ข้นมากแล้วนะคะ แค่นี้น้ำ ราดของเราเจียนของเราก็ข้นมากแล้วเดี๋ยวป้าขอชิมรสก่อนนะคะ อืม นิดนึง เพราะว่าปลาของเราไม่ได้หมักเกลือทอดก่อนนะคะ เขาก็ออกออกจะออกจืดๆหน่อย น้ำเจียนของเราก็ต้องให้นัวนิดนึงนะคะ แต่หวานพอแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยต้นหอมขึ้นช่ายนะคะ แต่ของป้ามีแต่ต้นหอมนะคะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เต้าเจี้ยวเจียนของเราเสร็จแล้ว นี้เราก็ไปราดตัวปลาแค่นั้นเองนะคะ นี่เสร็จแล้ว เต้าเจี้ยวเจียนของเรา ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ปลากระพงเจี๋ยนเต้าเจี้ยวของเรานะคะ เมนูนี้ต้องลองเลยนะคะ ใครที่ชอบเมนูปลานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูดีมากเลยนะคะ ก็วันนี้เราไม่มีข้าวกันนะคะ เราก็เลยจะกินอ่ะ <laughs> อย่างที่เห็นนะคะ ก็มีปลากระพงเจี๋ยนเต้าเจี้ยวแล้วก็ผัดผักบุ้งนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ
Yes.
มาชิมด้วยกันค่ะ โอเค
Okay.
โอเค ลุงคริส อันนี้ปลานี้ไม่ได้แล่หนังก่อนนะ
Okay.
เอ้ย ไม่ได้แล่กระดูกก่อนนะ
Please.
นี่ค่ะ เห็นไหมเนื้อปลา
What fish this is?
เอ่อ ปลากระพง
Pakpong. Oh yeah?
ใช่
Really? But not come from the from the kapong. It's a mackerel.
ไม่ใช่
Hmm.
ไม่ใช่ปลากระป๋อง
Oh, not kapong.
นั่นปลากระป๋อง ปลากระพง
Sounds the same.
ลุงคิดบอกว่าอันนี้เป็นปลากระพง อ่า ปลากระป๋องเหรอ ไม่ใช่ปลากระป๋อง ป้าบอกว่าปลากระพง แต่ลุงบอกว่า
Pako
ปลากระพงพอพานงองู
kapong. Ah,
พง ป๋องนะมันปอปลา
pong.
ปอองอปองตีป๋อง
Bong.
อืม อันนี้พง
Okay.
พอพาน
Okay. A lot of vegetables. Mm.
ใช่ วันนี้เน้นเป็น
Mm. Mm, the ginger. Mm.
เน้นผัก
อร่อย
อร่อยก็กลิ่น กินเยอะๆเลย ข้าวไม่มี no rice ไม่มีไร
Mm. Try this.
อืม อืม อืม
Thank you.
จริงๆปลาต้องเอามาใกล้ ต้อง take near me because they take care ไง
Mm. Give me some.
อืมอืม
Oh yeah.
ว่าป้าเป็นคนตักให้ลุงไง
Oh yeah.
มันจะได้ถนัด โอ้ยสุกดีเลยนะคะเนี่ย นี่น่าจะมีก้าง
Mm-hmm. Okay.
หืม
Good. อร่อย
อร่อยค่ะ เต้าเจี้ยวเจียนเนี่ย ถ้าราดข้าวนี่อร่อยเลยนะคะเนี่ย เขาบอกว่าหากินยากมากเลยนะคะ แต่เราทำกินเองได้นะคะ ทำไม่ยากด้วย แมทเนาะ
Mm, I love this papak.
ลุงคิด บอกว่าอร่อยมากเลย
Yeah, I like it a lot.
เจียนเต้าเจี้ยว
Mm-hmm.
เจียนเต้าเจี้ยวนี่นะคะ ใช้กินกับไก่ก็ได้นะคะ แคนแมทวิดไก่
Mm-hmm. Yes.
มันหอมขิงมาก มันจะออกเค็มๆ เต้าเจี้ยวหน่อยๆ หอมขิงกับกระเทียม อืม รสมันจะออกเค็มๆนะคะ เค็มนิดๆนะคะ หวานปลาแรมปลาแรม นิดๆนะคะ อย่าไปเยอะ
You like the skin of the fish?
อือฮึ
Yeah? You want that?
อือฮึ
Okay. Mm-hmm.
ลุงคิดไม่กินหนังปลา
No.
กินแต่เนื้อ อืม
Thanks. Mm. Good fish.
อืม อร่อยนะ
Mm.
พี่บอกทำไมไม่เคยได้ยินอ่ะปลาปลากระพง แกคิดว่าเป็นปลากระป๋อง เอ๊ะทำไมปลากระป๋องตัวใหญ่จัง
Really? <laughs>
อืม บิ๊กปลากระป๋องอะ big big pan เลย
Mm-hmm.
เอา chili ให้หน่อยสิคะพริกให้หน่อย
This?
อือฮึ thank you more
Sure.
ใส่เป็นพริกแห้งเอานะคะเนี่ย ผัดแบบด่วนๆ ง่ายๆโอเค
Dry prick. Okay.
บุบแบบนิดๆนะคะ
Mm, cook good.
อืม
Really good.
มีหนังมาฝากนะคะ ดูไปเมื่อคืน สนุกดีอะค่ะ
Yeah, one day I want to spoil a movie too.
อืม
<laughs> Okay.
อืมคิดขนแต่หนังให้ป้า หนังติดเนื้อแกไม่กิน นี่ กรอบเหลืองทุกด้านเลยนะคะเนี่ย ปลาทอดนะคะ คือปลานะคะ อย่าไปกลับ อ่า เวลาทอดนะคะ ถ้าไม่อยากให้เขาเละอย่าไปกลับ ทอดแล้วกลับ กลับเนี้ยเละนะคะ ต้องให้เอาสุกด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะ ค่อยกลับ กลับตลอดนะเละ
Thank you. But I want more of that vegetable, please.
อือฮึ ที่เดี๋ยวจะได้ซอส
Mm. Yeah, I love that.
เยอะๆ
It's really good.
บอกว่าเซิร์ชซอสอร่อย
Yes.
พี่ชอบขิงอยู่แล้วค่ะ
Thanks.
โอเค ทำแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อไก่นะ แล้วราดข้าวนี่จะอร่อยนะคะ ลุงคิดก็ขนแต่หนังให้ป้าค่ะ อ๋อ พูดถึงหนังเนาะ <laughs> ขนแต่หนังปลาให้ป้า ก็หนังที่ป้าเพชรซี่จะมาฝากวันนี้นะคะ เป็นหนังเรื่อง New Daughter Daughter ก็คือลูกสาวนะคะ New ก็คือใหม่ เหมือนกับลูกสาวคนนี้เปลี่ยนไป คือเหมือนลูกสาวคนนี้ไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนไปก็คือ New ก็คือใหม่ เป็นคนใหม่ เปลี่ยนไป เอ่อแต่มันไม่ใช่แบบว่าเปลี่ยนไปในทางที่ perfect อะไรนะคะ มันเป็นอ่าเรื่องอ่ะเริ่มต้นที่อ่าพ่อ พ่อม่ายนะคะเลิกหย่ากับเมียหรือว่าเลิกกับเมียเนี่ยมีลูกติดสองคนก็คือลูกสาวกับลูกชายนะคะจะไม่บอกว่าชื่ออะไรค่ะจำไม่ค่อยได้นะคะอ่าลูกสาวกับลูกชายเนี่ยก็ไปอยู่บ้านหลังใหม่ก็คือออกนอกเมืองไปนิดนึงนะคะ ก็บ้านหลังใหญ่มากบ้านหลังใหญ่เลยแหละแล้วทีเนี้ยพอไปอยู่เงี้ยเด็กๆเนาะเขาก็แบบว่า ตื่นเต้นเออมาอยู่บ้านหลังใหม่อะไรเงี้ยเขาก็วิ่งรอบๆบ้าน ดูนู่นดูนี่แล้วก็บ้านหลังเนี้ยเขาก็มีแมวอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกับว่าเป็นแมวของลูกชายหรือลูกสาวเขาป้าก็จำไม่ได้ดูหลายเรื่องเกิน <laughs> นะคะทีนี้ก็ ก็ก็ดูรอบบ้านเขาก็ไปเจอเนินดินนะคะเนินดินอยู่อ่ะอ่า อยู่หลังบ้านหรือว่าหน้าบ้านนี่แหละแต่ทีเนี้ย อ่าเด็กสองคนเนี้ยก็ขึ้นไปยืนบนเนินเนินดินเขาก็แบบว่ามองเห็นบ้านนี่แบบชัดเจนเลยนะคะก็มาบอกพ่อก็บอกว่าพ่อพ่อพ่อมาดูสิเนี่ยมันมีเนินบินนะมีเนินดินนะอยู่หลังบ้านหรือว่าหน้าบ้านน่าจะเป็นหน้าหลังบ้านเนาะเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นพอขึ้นไปอยู่บนเนินนี้นะมันทำให้เรามองเห็นแบบว่าบ้านเราชัดมากเลยอะไรอย่างนี้เนาะพ่อก็พ่อพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนาะก็ก็เออ ก็แค่เออเออก็ไม่ได้เออออะไรนะคะ พอนั้นก็ผ่านไปนะคะอ่า อ่ากลางคืนนะคะผู้ชายคนนี้ก็ได้ยินเหมือนใครเปิดประตูเข้ามาในบ้านนะคะอ่าพ่อคนเป็นพ่อนี่ได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดประตูเข้ามาบ้านก็ก็มาเปิดบ้านดู เหมือนมีใครมาเคาะประตูหรือว่าเปิดประตูเข้ามานี่แหละทีนี้ก็มาเปิดประตู ก็ไม่เห็นใครแต่เห็นรอยรอยเท้านะคะเดินเข้ามาในบ้านมีดินมีเป็นเป็นดินเป็นโคลนอย่างเงี้ย เอ่อหนังมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะแต่ว่ามันก็เฮ้ยมันลุ้นอย่างเงี้ยเหมือนเป็นรอยดินเอ่อรอยเท้าเดินเข้ามาในบ้านแกก็สงนสงสัยนะคะแล้วตื่นเช้ามาก็ไม่เห็นแมวแมวก็หายไปนะคะทีนี้ลูกสาวกับลูกชายก็ไปโรงเรียนพอไปโรงเรียนแล้วก็แบบว่า พอไปโรงเรียนก็เหมือนกับว่าโดนเพื่อนแกล้งอะไรเงี้ยเพราะเป็นโรงเรียนใหม่เนาะเด็กย้ายมาใหม่อะเด็กผู้หญิงมันก็ไม่ค่อย happy กับโรงเรียนใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเดินออกไปอ่ะ ที่เนินเนินดินนี้ก็ไปนอนแบบว่ามองขึ้นไปบนบนฟากฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเด็กวัยรุ่นนะคะเพราะเด็กเด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนกับจะน่าจะน่าจะประมาณสิบสี่ สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยมองขึ้นไปทีนี้ก็ได้ยินเหมือนเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเสียงอะไรอย่างเงี้ย พอได้ยินเสียงอะไรก็แบบหนังมันก็ตัดมาช่วงกลางคืนใช่ไหมคะพ่อก็กำลังทำกับคงกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยทีนี้แกก็ออกไปเดินหาแมวแก ก็ไปเจอแมวค่ะขาดสองท่อนเลยเหมือนโดนฉีกออกเงี้ยค่ะสองท่อนอ่ะอยู่ใกล้ๆแถวบ้านนั่นแหละ ทีเนี้ย อ่าพอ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 มาสักพักก็ อ่าแกก็ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตมั้งอ่าอ่าคนที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็บอกว่าเออคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณไปพักอยู่บ้านหลังนั้นเหรอคุณไม่กลัวเหรออะไรเงี้ยอ่ ผู้ชายคนนี้ที่ว่าเป็นพ่อเด็กก็บอกกลัวอะไรทีเนี้ยอ่าพนักงานอีกคนก็มาบอกว่าเฮ้ย อย่าไปพูดเหลวไหล ผู้หญิงนี่ว่าเหลวไหลเหรอเรื่องเหลวไหลเหรออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ก็ก็ไปดูนะคะเดี๋ยวป้าจะแปะชื่อหนังไว้นะคะข้างล่างนี้นะคะก็ไปดูเพราะว่าอยากจะให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนี้หรือว่าหรือบ้านหลังนี้มันจะมี อะไรหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะแบบว่ามันมีตำนานอะไรหรือว่ามันมีเรื่องราวอะไรที่จะเกิดอะไรขึ้นกับลูกเขาเขา ทุกคนจะปลอดภัยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปดูนะคะ New Daughter ยังบอกให้ลุงคิดดูอยู่ค่ะลุงคิดยังไม่ได้ดู
The new daughter.
เออ New Daughter
Okay.
อันนี้ New Wife
Have to watch.
<laughs> อันนี้นี่เมียใหม่นะคะอ้วนอืดอ้วนอืดก็ได้อย่างเงี้ย
<laughs> Have to watch.
เออทูดวันอันนี้ New Wife New Dogs โซดาก็นั่งยิ้มอยู่ตรงนี้นะคะข้างล่างนี้นี่หนูอยู่นี่อ่ะโซดาโซหน่อยสิลูกโซดา เอ้า แล้วทำไมไปมุดอย่างนั้นล่ะ ลูกโชว์เออเนี่ยค่ะเห็นจมูกนี่ค่ะจมูกค่ะเห็นไหมนี่เห็นจมูกไหมคะรอยดินไปขุดตรงข้างๆที่กินกาแฟตอนเช้าใกล้ๆสวนลุงคิดอ่ะ
What do you do?
ขุดขุดขุดอะไรก็ไม่รู้อ่ะมาเห็นก็โอ้โหแต่รูไม่ใหญ่ก็เบรกเขาก่อน ไม่ต้องมาทำตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะโซดา
You have dirty nose.
ค่ะเอ
You make a hole?
อเออค่ะค่ะนะคะก็ป้าเพชซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ
Yeah.
ปลากระพงเจี๋ยนเต้าเจี้ยวนะคะจะเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่ก็ได้นะคะเนื้อหมูก็ได้นะคะเดี๋ยววันหลังทำให้ดูแบบราดข้าวเลยนะคะวันหลังนี้ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะเพราะว่ามีเมนูใหม่มาเรื่อยๆนะคะก็มีมีบางคนขอเมนูมานานนะคะมีโกรธป้าบ้างก็มีก็ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าเอ่อต้องอย่าลืมว่าป้าก็มีงานของป้านะคะบางทีแบบญาติพี่น้องป้ามาหรือว่าอ่าบางทีคนในหมู่บ้านก็ชวนป้าไปนู่นไปนี่บางทีเราไม่ได้ไปถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้นะคะบางทีเราไม่ได้มาทำกับข้าวตลอดก็ต้องขออภัยนะคะ จะทยอยทำให้นะคะอ๋อข้าวหมกไก่ <laughs> ยังไม่ได้ทำเขาบอกว่าขอมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะคะก็เดี๋ยวจะทยอยทำให้นะคะบางทีบางทีมันไม่ได้ออกจากบ้านทำก็ดูว่าในตู้เย็นมีอะไรอย่างนี้นะบางทีซื้อของมาจากเมื่อวานบางทีคุณคิดอ้าวจะต้องไปเช็คร่างกายบางทีป้าก็ต้องเอาหมอนัดตรวจเพราะป้าอ่าเป็นอ่าเป็นภูมิแพ้อย่างนี้นะคะบางทีไปมันแบบว่าบางทีมัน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 ฉุกเฉินบางทีจะมาอ่าเฮ้ยเพราะว่าเวลาทำกับข้าวมันต้องไปซื้อของมันต้องเตรียมของนะของไม่ครบก็ไปสอนสอนผิดผิดถูกถูกมันก็กระไรอยู่เนาะเพราะป้าเหมือนกับว่ามาสอนทำอาหารหรือว่ามาทำอาหารให้ดูและเผื่อแทนทางบ้านแฟนทางบ้านอยากทำตามก็จะได้ทำตามให้มันอร่อยนั่นเองนะคะบางทีของมันไม่ครบมันก็ทำไม่ได้นะคะอันนี้ต้องขออภัยนะคะเดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายทำดูนะคะอร่อยมากๆเลย
Thank you for watching.
เนี่ยค่ะยังไม่หมดเลยค่ะเราเป็นคนกินน้อยค่ะ We eat little bit แล้ว now. <laughs>